ไข่ตุ๋น ทำอะไรฮะ ทำอะไร มานี่เลยมานี่ จะหนีใช่ไหมฮะพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงฮะไม่พูดจาไม่รู้เรื่องอย่างนี้ฮะ
ไม่หนูไปไหนนะคะ ไอ้ตุ่มคิดถึงคุณพ่อ อายุแล้วก็คุณปู่
ฉันไม่มีวันให้แกไปหรอกไข่ตุ๋นแกจำว่าฉันไม่ไว้ให้แกไปหรอกแล้วต่อไปนี้เนี่ยนะฉันจะขังแกไม่ให้เห็นเห็นตะวันเลยต่อไปเลยฮะรีบแหงไม่สักที พูดจาไม่รู้เรื่องเลยมันตีให้ตายเลยนะ รู้เรื่องปะเนี่ย เจ้าบทบาทจริงนะ ไหนได้รางวัลออสการ์เหรอฮะเตือนขึ้นมาอาบน้ำได้แล้วไป ไข่ตุ๋น พูดจาไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะ อยากจะให้ตีกันใช่ไหมไข่ตุ๋นเตือนไข่ตุ๋น เด็กคนนี้นี่เตือน ไข่ตุ๋น แม่บอกแม่ไม่ตลกเลยนะไข่ตุ๋นเตือน ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นตื่นสิลูก ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นตื่นสิลูก ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น
คุณพ่อคุณแม่ทำใจดีๆก่อนนะคะ คือว่าน้องไข่ตุ๋นแก
ลูกผมเป็นไรเลยครับหมอ นี่แกไม่ได้แค่อ่อนเพลียแล้วก็สลบไปแค่นั้นเหรอครับ
ทีแรกหมอก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันค่ะแต่พอมาตรวจดูอย่างละเอียดแล้วเนี่ยก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติในสมองค่ะ
หมายความว่ายังไงอะคะ
หมอสงสัยว่าน้องไข่ตุ๋นเนี่ยจะมีเนื้องอกในสมองค่ะ
แล้ว รักษาได้ไหมครับหมอ
ก็ต้องดูก่อนนะคะว่ามันเกิดขึ้นในสมองส่วนที่ผ่าตัดได้หรือเปล่าถ้าได้ก็ไม่มีปัญหาค่ะแต่ถ้าไม่ได้ก็คงต้องลองดูก่อนนะคะว่าเราจะหาวิธีไหนรักษา
หมอครับ ผมอยากจะให้หมอรักษาลูกผมให้เต็มที่เลยนะครับ เสียเท่าไหร่ผมก็ยอมนะครับหมอ ผม ผมอยากให้ลูกผมต้องหายนะครับหมอ
หมอสัญญาไม่ได้หรอกนะคะ แต่ว่าหมอจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
อ่าไม่เป็นไรหรอกนะ
ก็ต้องดูก่อนนะคะ ว่ามันเกิดขึ้นในสมองส่วนที่ผ่าตัดได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ก็คงต้องลองดูก่อนนะคะ ว่าเราจะหาวิธีไหนรักษา
ที่ไข่ตุ๋นต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะพี่อะ นี่พี่เป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ยถึงได้เอาความรักความผูกพันของลูกมาเป็นเดิมพันแบบเนี้ย
ที่ผ่านมา ฉันก็ว่าครอบครัวของฉันนี่ดูแลไข่ตุ๋นดีที่สุด เพื่อไม่ให้แกรู้สึกว่ามีปมด้อยที่ พ่อกับแม่ต้องแยกกัน แล้วเธอรู้ไหม สิ่งที่ไข่ตุ๋นต้องการมากที่สุด ก็คือตัวเธอ ผู้ให้กำเนิด ไม่โกรธที่เธอจะเอาไข่ตุ๋นไป จากพวกเรา แต่ฉันโกรธเธอที่ เธอดูแลไข่ตุ๋นได้ไม่ดี ทั้งๆที่เธอเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดแท้ๆ
ตอนนี้ ชีวิตของไข่ตุ๋นเหมือนอยู่บนเส้นด้าย พวกเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นแกจนโต พี่นิตาครับ ผมขอร้องพี่นะครับ ที่ช่วยเป็นแม่ที่ดี ก่อนที่เราอาจจะต้องสูญเสียกันไปได้ไหมครับ
คนที่เป็นแม่น่ะ อยู่ที่ไหนก็เป็นแม่ อย่าแย่งแกกันไปมา มันเป็นสิ่งของ แล้วทำเวลาที่เหลือที่แกมีอยู่เนี่ย ให้แกมีความสุขมากที่สุด ไม่แน่ว่าเวลาของหลานฉัน อาจจะเหลือน้อยกว่าเวลาของฉันซึ่งเป็นปู่ซึ่งแก่จนปูนนี้ เธอจะไม่ดีกับฉันก็ได้ แต่เธอต้องดีกับไข่ตุ๋นไม่พลาดสุดๆ ขอร้อง ขอร้องเธอ ได้ไหม
หนูสัญญาค่ะพ่อ หนูจะเป็นแม่ที่ดีของไทตุน หนูสัญญา
ก็รู้ดีว่าเธอนั้นมีเจ้าของหัวใจ แต่ฉันเองก็มีใครเคียงข้างกันมา แต่เราก็รักกัน ทั้งทั้งที่รู้ว่า ปลายทางต้องเสียน้ำตาและปวดร้าว เสียใจที่สุดที่ตัดสินใจ ปล่อยเธอไปทั้งที่ไม่ ต้องการ ทั้งที่ฝืนใจ หัวใจฉันสั่งให้ยอม รับความจริงจบวันนี้ดี
ตั้งแต่กลับมา ยายหยีก็เป็นอย่างนี้ตลอด แม่ว่าให้ปล่อยโฮหนักๆมาสักรอบสองรอบยังดีสักกว่านั่งเก็บกดอยู่แบบนี้นะลูกนะ
ค่ะ แต่แม่ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะแม่ หยีอ่ะเขาเป็นคนเข้มแข็งค่ะแม่ หนูเชื่อว่าน้องผ่านเรื่องนี้ไปได้ค่ะ
อืมโทรมาพอดีขอซะหน่อยเถอะ ไงคะคุณเท่ง นี่จะโทรมารายงานเรื่องพ่อลูกชายตัวดีกับลูกสะใภ้จอมแอปแบ๊วงั้นเหรอคะ ขอบอกนะฉันไม่อยากฟัง ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นทำไมเหรอคะ
ขอร้องให้คุณเลิกเป็นส่วนเกินของครอบครัวฉันสักที ถ้าคุณจะให้ฉันกราบฉันก็ยอม